สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ปอนพาเพื่อนมาเที่ยววัดม่วยต่อตำบลจองคำอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ ก็จะประมาณนี้ไปะเราเที่ยวเข้าไปด้านในกันเลยนะครับ เขาได้วัดเป็น วัดพัฒนาดีเด่น2538ด้วยนะครับวัดม่วยต่อนะครับ มาเข้าไปด้านในกัน นะครับอันนี้ก็เป็นพระวิหารเก่านะครับ เก่าไม่เก่าเก่าไม่ใหม่ก็ไม่รู้เนาะ เป็นพระวิหารนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านบนมันนะครับ เดินนะครับ พระไม่ใช่พระมหาพระอุโบสถพระอุโบสถเก่าเนาะแต่ก็ปิดนะครับ ที่แปลกคือมี2ประตู เห็นไหมครับ เนาะ นี่นะครับ ประมาณนี้เลย ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้ พระเจ้าทันใจนะครับ พระเจ้าทันใจพระพาราสุตองนะครับเนาะ เดินเข้าไปเลยนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นแบบ นั่นนะครับ องค์เจ้าทันใจนะครับ เจ้าทันใจนะครับองค์เดิมๆเก่าๆไม่ได้ปั้นเป็นรูปแบบใหม่เลยนะครับ นี่น่าจะเป็นสถูปของ น่าจะเจ้าเมืองอะไรประมาณนี้นะครับเนาะ หลังจากเราไหว้พระขอพรองค์พระเจ้าทันใจเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปเดินดู องค์เจดีย์ด้านบนนะครับ จะเดินผ่านสถูปไปนิดหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นประเภทของผู้มีอำนาจในสมัยเมื่อก่อนของพม่านะครับ นี่นะครับ ประตูเล็กมาก นี่นะครับ องค์พระเจดีย์เก่านะครับ นะครับ หลังจากเราดูองค์พระเจดีย์ด้านบน จะมีเดี๋ยวปอนนับให้ก่อนนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีกี่ยอดนะครับ เป็นสถาปัตยกรรมของพม่านะครับ ตั้งแต่ปี 2431 นะครับ ผ่านมาตรงนี้นี่นะครับ เห็นไหม นะครับ ปอนให้ดูแต่ละองค์นะครับ ดูเก่าๆเลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องบูรณะใหม่นะครับ ให้มีมนต์ขลังอยู่นะครับ แล้วก็มีองค์พระเจดีย์ตรงนี้ 3 4นะครับ มันนับไม่ได้อะกี่ยอดอะ แต่มีด้านหลังนู่นด้วยนะครับ 6 ยอดเหรอ เป็นของกษัตริย์ เจ้าองค์ไหน นะครับ ปอนนับแล้วนะครับ มีทั้งหมด 6 ยอดนะครับ ไปเดินลงไปข้างล่างกันนะครับ เดินลงไปข้างล่างอีกรอบนึง เห็นไหมว่าด้านบนจะเป็น พระธาตุ6ยอดนะ ตรงนี้ข้างล่างจะเป็นสถูปนะครับ แล้วด้านล่างก็เป็นพระอุโบสถต่อ ก็ยังแปลกๆอยู่ นะครับ ที่แม่ฮ่องสอนนะครับ นะครับผม นะครับ ผ่านมาก็จะมี องค์พระที่กำลังสร้างอยู่นะครับ ใหม่ๆตรงนี้เนาะ แล้วก็จะมีภาพประจำวันปีเกิดอยู่ตรงนี้นะครับ ค่ะอันนี้เขาก็มา น่าจะมา แบบ พิธีล้านนาเนาะ อันนี้องค์พระพิฆเนศเล่นน้ำอยู่ นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ปอนก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าไงปอนพาไปเที่ยววัดอื่นๆต่อเนาะสวัสดีครับ